คุณผู้ชมคะตอนนี้สรีอยู่ที่ห้อง costume นะคะของกองละครเรื่องวิชาทุกพื้นฐานค่ะ แต่สรีจะย้อนรอยไปนิดนึงนะคะสำหรับวันที่เรานะคะ fitting เสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงนะคะ วันดังกล่าวนะคะเราได้เห็นนะคะพี่แวร์โซมากับลูกสาวค่ะ ซึ่งครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นงานชิ้นแรกของพี่แวร์โซที่มาร่วมกับไทยพีบีเอสหรือเปล่านะคะ แต่ความน่ารักคือมีน้องนะคะ มีลูกของพี่แวร์โซมาเฝ้าด้วยนะคะ งานนี้นะคะ มีการฉายแววอยากเป็นนักแสดงเหมือนคุณแม่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เรียกได้ว่าความรักล้นจอจริงๆนะคะสำหรับคู่แม่ลูกแวร์โซและน้องคนดีโซ เพราะหากได้เห็นนักแสดงมากฝีมืออย่างพี่แวร์โซที่ไหน ก็จะได้เห็นน้องคนดีคอยมาให้กำลังใจคุณแม่ไม่ห่างแบบนี้ เพราะนี่เป็นความผูกพันของสองแม่ลูกที่ไปไหนไปกัน โดยพี่แวร์โซเล่าว่าตอนน้องคนดียังเด็กๆ ช่วงนั้นเนี่ยงานแสดงแน่นมากๆ การที่จะมากองถ่ายทุกครั้งหากไม่เอาลูกมาด้วยก็จะรู้สึกเป็นห่วง เลยจำเป็นต้องพาน้องคนดีมากองถ่ายตลอด หากมองเป็นการปูทางในอาชีพนักแสดง พี่แวร์โซบอกว่าก็ทำให้น้องคนดีได้เห็นตั้งแต่ยังเล็กๆ ซึ่งหากลูกชื่นชอบเส้นทางนี้แบบเดียวกับคุณแม่ก็พร้อมสนับสนุนค่ะ แต่ด้วยน้องคนดีที่ยังอายุ 20 ปี พี่แวร์โซก็อยากให้ลูกได้เลือกเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะตั้งแต่เด็กน้องคนดีก็เคยผ่านทั้งงานแสดงและพิธีกรมาบ้างแล้ว แต่ด้วยวัยที่ยังค้นหาตัวเอง พี่แวร์โซก็จะคอยเป็นแรงผลักดันให้ลูกได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงค่ะ
ไม่ได้ดันที่ผ่านมาไม่ได้ดันเลย เนื่องจากว่าพี่แวร์ลากไปทุกที่กับกองที่ว่าไปทำงานแล้วทีนี้ผู้ใหญ่ก็เห็นนั่งอยู่เฉยๆเปลืองข้าวกอง กินข้าวกอง มาใช้แรงงานหน่อยซิเขาก็เรียกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ ก็คือด้วยความที่ผู้ใหญ่เขาท่านเห็นศักยภาพด้วยล่ะก็เลยแบบว่าอ่ะถามว่าเอาคนดีมาเล่นละครไหมจะให้คนดีเล่นละครไหมอะไรเงี้ยเราก็ถามคนดีว่าอยากเล่นไหมถ้าเขาโอเค คนดีเขาโอเคก็ไปเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
คือเวลาอย่างเช่นถ้ามีงานติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่บอกว่าเหมือนแบบเออรับนะลองดูไหมหรืออะไรเงี้ยคือส่วนมากอาจจะต้องมีการคุยกับหนูก่อนว่าโอเคอ่านบทหรือยังได้ฟัง brief เขาหรือยังรู้สึกยังไงกับบทนี้ อยากจะเล่นไหมเราคิดยังไงกับบทนี้เขาจะคอยถามเพื่อดูมุมมองหนูมากกว่าค่ะ แต่ว่าจะไม่ค่อยไกด์หรือจะไม่ค่อยชี้นำให้ว่าแบบเออถ้ารับไปมันก็ดีนะหรืออะไรเงี้ยเขาจะดูความสบายใจหนูเป็นส่วนมาก
การค้นหาตัวตนของน้องคนดีผ่านมาแล้วหลากหลายนะคะ เพราะนอกจากงานแสดงและพิธีกรแล้ว ตั้งแต่เด็กๆ พี่แวร์โซยังเคยให้น้องคนดีไปเป็นนักเขียน นักเต้นบัลเล่ต์สเก็ตลีลา นางรำ ตีกอล์ฟ และกีฬาขี่ม้าด้วย
ไม่ใช่โพนี่นะม้าใหญ่เลยม้าจริงๆเลยและอายุเขาไม่ได้แม่ก็ไปกราบกรานขอเธอลูกอยากลองลูกอยากเลยคือให้เขาได้เรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาอยากรู้อยากลองอยากทำเนี่ยพอไป
เก่งมาก
มันใช่
ทำดูแล้วมันใช่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ตีกอล์ฟดีมาก
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ไอ้ที่แค้นอยู่เรื่องนึงตีกอล์ฟดีมากแต่หยุดตีกอล์ฟเนี่ยสิ
เอาทำไมเราไปเป็นโปรกอล์ฟได้
ใช่ค่ะเมื่อก่อนด้วยความหนูอยากเป็นนักกีฬาหนูก็เรียนไปทั่วเทควันโดตีแบดตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่กับตัวเราด้วยก็เลยหยุดไว้ก่อนแต่จริงๆตอนนี้ก็มีเงี้ยวๆกับคุณแม่อยู่ค่ะว่าเอ๊ะไปเรากลับไปแบบไปเล่นกีฬากันไหมยังไงดี
วิต้องใช้หลายอย่างนะแบบเนี้ย
ตอนนี้พาไปโยนโบว์ลิ่งเริ่มชอบ
ก็เป็นการเลี้ยงดูน้องคนดีในกองถ่ายแบบไม่กดดัน ว่าลูกต้องเป็นนักแสดงเหมือนคุณแม่เท่านั้น แม้ทุกวันนี้ยังพาลูกมากองถ่ายละครเหมือนเคย แต่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่พี่แวร์โซมอบหมายให้น้องคนดีช่วยดูแล คือการเป็นผู้จัดการส่วนตัวคอยจดคิวงานของคุณแม่นั่นเอง ก็เป็นความน่ารักของสองแม่ลูกที่คนกองถ่ายมักได้เห็นจนชินตา อาสุรีมามะ ไทย PBS รายงาน